เปิดซิงมาอีกแล้วครับผม คุณพี่บอกปิดหน้าให้ด้วยนะงานนี้ ไม่อยากให้เห็นหน้า วันนี้มาสักใบ cover กับภาษาจีน สักครั้งแรกขอเล็กๆก่อนกลัวเจ็บ ครั้งแรกของคุณพี่ก็จะตื่นเต้นหน่อยนะคะ แต่คุณพี่ไม่ต้องกลัวนะ ช่างบีจะเบามือให้มากที่สุด เพราะช่างบีเข้าใจว่าครั้งแรกอะมันเป็นยังไง ใครที่อยากลองครั้งแรกกับช่างบีก็มาได้เลยนะคะ เพราะว่าช่างบีอะถนัดเปิดซิง ซิงอาซองอาซิงอาซอง งานนี้บอกได้เลยว่าเล็กดีจัง ฟอนต์จีนนี่ตัวเท่ามดละเอียดเลยเนี่ย ใหญ่กว่ามดละเอียดหน่อยนึง ช่างบีเกือบตุยเย่อะดีนะมีเข็มเบอร์เล็กค่อยยังชั่ว บอกได้เลยว่าคุณพี่เขาตื่นเต้นมากก่อนเข็มจะลง พอเข็มลงเท่านั้นแหละช่างบีก็ถามเหมือนเดิมเจ็บไหมคะคุณพี่ คุณพี่บอกไม่เห็นเจ็บเลย โหไอที่จินตนาการมานี่เจ็บมากเลย พอเข็มลงจริงๆไม่เจ็บเลย ฉีดหน้าเจ็บกว่าอีก เอาว่ะคุณพี่ก็ฉีดหน้าด้วยว่ะ แต่มีแต่ลูกค้าบอกนะว่าฉีดหน้าเจ็บกว่าสักอะช่างบีกลัว อยากฉีดหน้าแต่กลัวเจ็บเลยทีนี้ งานนี้คุณพี่ก็เลยนอนชิลไปเลยจ้า เกือบหลับนะ แต่ว่าช่างบีชวนคุยตลอดเลยไม่ได้หลับไง ช่างก็เป็นหนึ่งเหตุผลที่ขัดขวางในการนอนนะคะ ลูกค้าจะนอนจะนอนช่างชวนคุยอีกและ งานนี้จะบอกว่าช่างบีทำเพลินมาก ชอบทำงานสไตล์มินิมอลมากเลย มันดูน่ารักมุ้งมิ้งกุ้งกิ้งงุ้งงิ้งจุ้งกิ้งอะไรครับเนี่ยทำงานเล็กงานสีสีมันเพลินดีนะสำหรับช่างบีอะจะบอกเลยว่าชอบทำมาก งานนี้ก็เดินทางใกล้จะเสร็จแล้ว เก็บขาวจุดที่เจ็บที่สุด แต่พี่ก็นิ่งเหมือนเดิม ปล่อยให้ความเจ็บเป็นเรื่องของเด็กน้อยนะจ๊ะ สักเสร็จอย่าลืมไปอวดเพื่อนด้วยนะพี่ แนะนำเพื่อนให้มาสักร้านหนูด้วยนะ ประเด็นคือพี่เขาบอกว่าน้องๆให้มาเปิดก่อน ถ้าสักดีแต่ตามกันมา น้องๆพี่ต้องมาแล้วแหละ ไม่มาไม่ได้แล้วป้า สักสวยขนาดนี้อดใจไหวหรอฮะเน่เสร็จแล้วค่ะใบ cover อวดน้องๆได้แล้วนะพี่ ขอบคุณคุณพี่มากเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากติดตามด้วยนะคะพี่ๆทุกคน บ๊ายบาย